ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับ ที่อำเภอวังเย็นจังหวัดราชบุรีครับ ก็ ตอนมาที่นี่นะครับ เห็นทางเข้าตอนแรกเนี่ยอาจจะดูว่าเหมือนไม่ใหญ่นะครับ แต่พอเดินเข้าไปด้านในเราจะรู้ว่าพื้นที่เยอะมากนะครับ ที่นี่ค่าเข้า บัตรผู้ใหญ่นะครับ ค่าผ่านยี่อ่าแปดสิบบาทครับผม แล้วก็จะมีจุดแสดงงานนะครับหกจุด จุดแรกก็จะเป็น หอแสดงเกี่ยวกับหุ่นขี้ผึ้งที่เป็นบุคคลสำคัญนะครับ ของทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ จุดที่สองเป็นลานพระสามสมัย ก็จะมีพระพุทธรูปของตั้งแต่สมัย
อยุธยา
อยุธยา สุโขทัยแล้วก็เชียงแสน นะครับ จุดถัดไปก็เป็นถ้ำชาดกก็จะเป็นแสดงหุ่นขี้ผึ้งเกี่ยวกับ อ่านิทานชาดก
พระอภัยมณี
แล้วก็
เอ้ยไม่ใช่พระเวสสันดร
ยังมีอ่า พระเวสสันดรอ่า
ตอนชูชกขอกัณหาชาลี
อ่าตามพีเจบอกนะครับ แล้วก็จุดถัดไปก็จะเป็นการแสดงเกี่ยวกับอ่า กุฏิพระ สี่ภาค ซึ่งบนกุฏิก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งของอ่า พระ เขาเรียกอะไรนะ
พระ เกจิ
ใช่พระเกจิ นะครับ ของแต่ละภาคด้วย แล้วถัดจากนั้นก็จะเป็น อ่า
เรือนไทย
เรือนไทยสี่ภาคนะครับ ก็ภาคกลางภาคเหนืออีสานใต้นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายก็จะเป็นอ่าลานแสดงพระอวโลกิเตศวร นะครับ
เจ้าแม่กวนอิม
อ่า ก็พื้นที่ใหญ่โตครับ มีจุดให้ซื้อน้ำดื่มรับประทานอร่อยดีนะครับ ก็ใครว่างเรียนเชิญครับ ไม่ไกลกรุงเทพครับ